จากหยวกกล้วยนะคะ มาดูวิธีทำค่ะ ทำจากหยวกกล้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณลูกค้านะครับงานประจำปีพระนครคีรีครั้งที่ 37 ในวันเสาร์ที่
งานแทงหยวก
16
จากงานพระนครคีรีเมืองเพชรนะคะ
นี้นะครับเจอกับเราและบูธของเสรียนต์ 2001
01 โอ้โห นะวันนี้คึกคักมากเลย
ใช่
ฝีมือสุดยอดค่ะสวยงาม
วันนี้คือ
ผ่อนราคาสบายๆเลยนะคะ
มากเลยค่ะ
ใช่ครับผม
สูงสุด 4 ปีเลยนะ
นี่ราคาประหยัดสูงสุด 96.16 กิโลต่อน้ำมัน1ลิตรครับ
นายพิทยาศิลปสอนงานดอกกระดาษนะคะ
ใหม่และไกลยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วราคา 40,000 ไป
เป็นศิลปะงานช่างสกุลหนึ่งของเมืองเพชรนะคะ
คุณหาที่ไหนไม่ได้แล้ว บอกเลยว่าไม่ได้ไม่ได้จริงๆ
โดยดอกกระดาษให้เป็นลวดลายซึ่งมีทั้งลายไทย
เรายังแถมพ่วงข้าง
รูปสัตว์ในวรรณคดี
โอ้
หรือว่าส่วนลดสูงสุดให้คุณลูกค้าถึง
สองนักษัตริย์ หรือลายประดิษฐ์อย่างอื่นตามต้องการใช้สำหรับ
5,000 บาทนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟรี อีกหนึ่งรุ่นครับกับยามาฮ่า PG1 นะ
ประดับตกแต่งสถานที่
ตัวนี้ฟรีดาวน์เช่นกันนะครับส่วนลดสูงสุดถึง 5,000บาทเหมือนเดิม
หรือเครื่องมือเครื่องใช้ให้เกิดความสวยงาม
เพิ่มเติมอยากได้ชุดแต่งบอกเราได้
วิ่งจัดให้เลย
จัดให้ทันที
โอ้โห
ดอกเบี้ย 1.10
โอ้บาทนิดๆเอง
บาท 10 สตางค์แค่นั้นเองนะฮะ
ไม่แพงนะคะ
ไม่แพงถ้าคุณว่าแพงคุณลองไปดูที่ดีกว่าผมบอก
สวยงามค่ะ
ฟรีเลยนะ
แถมให้ฟรีๆเลยนะคะไม่คิดตังค์
แล้วผ่อนเริ่มต้นประมาณสัก 2,000 นิดๆ
2,000 นิดๆ
2,000 นิดๆเท่านั้นเองนะฮะ
สวยงามมากเลยค่ะ
ผ่อนราคาสบายๆเลยนะคะสูงสุด
ใช่ครับผม
4 ปีเลยนะ
นี่ราคาประหยัดสูงสุด
นายพิทยาศิลปสอนงานดอกกระดาษนะคะ
96.16 กิโลต่อน้ำมัน1ลิตรครับ ใหม่และไกลยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วราคา 40,000
เป็นศิลปะงานช่างสกุลหนึ่งของเมืองเพชรนะคะ
คุณหาที่ไหนไม่ได้แล้ว บอกเลยว่าไม่ได้ไม่ได้จริงๆ
โดยดอกกระดาษให้เป็นลวดลายซึ่งมีทั้งลายไทย
เรายังแถมพ่วงข้างหรือว่า
รูปสัตว์ในวรรณคดี
โอ้
ส่วนลดสูงสุดให้คุณลูกค้าถึง
สองนักษัตริย์ หรือลายประดิษฐ์อย่างอื่นตามต้องการใช้สำหรับ
5,000 บาทนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟรี อีกหนึ่งรุ่นครับกับยามาฮ่า PG1 นะ
ประดับตกแต่งสถานที่
ตัวนี้ฟรีดาวน์เช่นกันนะครับส่วนลดสูงสุดถึง 5,000บาทเหมือนเดิม
หรือเครื่องมือเครื่องใช้ให้เกิดความสวยงาม
เพิ่มเติมอยากได้ชุดแต่งบอกเราได้
วิ่งจัดให้เลย
จัดให้ทันที
โอ้โห
ดอกเบี้ย 1.10
โอ้บาทนิดๆเอง
บาท 10 สตางค์แค่นั้นเองนะฮะ
ไม่แพงนะคะ
ไม่แพงถ้าคุณว่าแพงคุณลองไปดูที่ดีกว่าผมบอก
สวยงามค่ะ
คุณฟรีดาวนะคะวันนี้จับจองรถกับเราใช้จองรถแค่200
ใช่แล้วครับ
บาทเท่านั้นค่ะ
รับชุด gift set ไปเลยหนึ่งชุดใหญ่ๆถึงวันหมดสัญญาทำเรื่องผ่านปุ๊บ
ให้ไปเลย ค่ะยังไง
เรามี200คุณก็มีโอกาสได้ส่วนลดในการออกรถด้วย
นายธานินชื่นใจ งานเขียนลาย
ไม่ใช่ว่าเอ้ยเอาไปแล้วศูนย์เลยไม่ใช่นะ
รดน้ำ
ไม่สูงนะคะอันนี้เราจะจัด
ครับ ไม่ศูนย์เปล่าแน่นอน
จากงาน
เป็นส่วนลดให้นะคะ
ใช่
พระนครคีรีนะ
และที่สำคัญ
ครับผม
คะ
นะออกรถกับเราเนี่ยเขาก็ยังแถมในเรื่องของทะเบียนพรบประกันรถหายให้คุณลูกค้าด้วย
พร้อมกัน
เป็นงานปูนปั้นนะคะ
จะบอกว่านะคะดีไซน์ของ Fazzio เนี่ยเขาจะออกรูปแบบแบบว่าแบบทรง
ครับผม แนวตั้งแนวตั้ง
แนวตั้งแล้วก็เป็นทรงแคปซูล
ครับผม
หลายท่านจะสังเกตนะว่าอุ้ยทำไมหน้าเรือนไม้เป็นแคปซู ลหรือว่าไฟท้ายไฟหน้าเป็นทรงแคปซูล
ครับผมเพื่อให้
อาจจะสว่างแค่ไหนอะไรอย่างนี้
เรียกว่าให้มันทันสมัยให้เข้ากับยุคสมัย
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้ใช้สอยแบบสบายๆไม่ต้องยุ่งยากด้วย
ถูกต้อง ใช่ค่ะขับขี่ในระยะใกล้ระยะไกลก็ตอบโจทย์การใช้งานและที่สำคัญยังเบาด้วย
ครับผม
เบาด้วยนะพี่สวงสำหรับฟาซิโอเนี่ย
ไม่ใช่ตัวรถเบาอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ราคาก็เบาๆแค่ 50,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
เบา เบาเบาค่ะ
มันถูกมากๆ
นะเฉพาะรุ่นนี้เลยที่เขาบอกว่าให้ส่วนลดสูงสุดถึง 12,000 บาทนะคะ
12,000 บาท จอง 200แล้วรับชุด
ค่ะ
gift set อีกเช่นกัน
ค่ะ ไม่
นะฮะ
ข้างหน้านี้เป็นงานปั้นหัวสัตว์นะคะ
จากเปลี่ยนจากไอเสียเป็นไอดี
วิ
เข้าไปในตัวเครื่องระบบสูบแก๊สซีลระบายความร้อนได้ดีถึง5
ค่ะ
เท่า
โอ้โห
ระบบส่องสว่างนี่บอกได้ส่องไกลเป็น
ค่ะ
40-50 เมตรมองแบบชัดๆเห็นเล็กๆอย่างนี้ส่องสว่างไกลมากนะฮะ
ค่ะ อ่ะ โอ้
จริงๆและเป็นระบบดิสหน้าหลังเพราะฉะนั้นเบรกได้สะใจทันใจแน่นอนนะครับนี่ไปอีกแล้วอีกหนึ่งคันแล้วดู
โห จับจองแล้ว
พนักงานเราขายกันเก่งจริงๆเลยทีเดียว
ถ้าเห็นถือกระเป๋าแดงๆนี่ไม่ต้องสงสัยนะ
ใช่
ออกรถแล้วนะคะจับจองแล้ว
บอกแล้วไง
เป็นงานลงรักปิด
เขารถเยอะมากเลยนะ
ใช่ฮะเพราะ
ทองประดับกระจกนะคะ
หรือไม่อยากจะได้ส่วนลด
อ่ะ อยากจะได้อย่างอื่น
อยากได้เป็นชุดแต่ง
เอาชุดแต่ง
นี่ฮะเห็นอย่างนี้เราแต่งให้ทั้งคันแต่งลำเลยนะ
นี่เลยนี่เลย
เอาชุดแต่งไปเลยนะครับ
สวยงามมากเลยค่ะ
ในราคาที่คุณจับต้องได้แน่นอน
ค่ะ
ระบบอัตโนมัติแล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์มือ
งานลงรัก
อ่ะใช่แล
ถือ
้
ปิด
ว
ด้าน
ทองประดับกระจก
หน้านะฮะต่อไปนี้บอกได้เลยชาร์จโทรศัพท์กันแบบง่ายๆโดยเงื่อนไขที่ไม่ยุ่งยากครับ
ค่ะ
บัตรประชาชนใบเดียวคุณก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปได้เลย เจ
ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ
นี่เป็นงานจิตรกรรมนะคะ
อบางท่านอ่ะขี่ทางไกลๆจริงๆนะฮะเพราะ
ค่ะ
งานจิตรกรรม
อายุการใช้งานของรถจักรยานยนต์แต่ละคันเนี่ยมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราดูแลให้เจ้าอื่นจะยังไงไม่รู้แต่เสรียนต์ดูแล5 ปี
โอ้โห
ไม่จำกัดระยะทางสำหรับรถจักรยานยนต์5 ปีครับ
ค่ะนะแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะนะจับจองกันได้นะคะวันนี้ใครที่อยากจะออกรถกับยามาฮ่าเสรียนต์เนี่ย
ครับผม
นะคะไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะบัตรประชาชนใบเดียวเดินตรงเข้ามาเลย
คุณขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปได้เลยฮะด้านหลังน้องลูกแพรครับตัวนี้เลยส้มดำส้มดำ
จ้ะ ส้มดำอุ้ยนี้เข้ากับรถเลยนะคะ
อ่ะ เข้าชุดเข้ากับรถคุณโฆษณารุ่นนี้เลยแล้วกัน
นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ
ครับ
หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงและหลวงพ่อ ของเรานะครับเรียนเชิญเข้ามานะครับ ไหว้พระขอพรพระดีพระเด่นในจังหวัดเพชรบุรีของเรานะครับ ใครที่ว่าได้เข้ามาไหว้พระขอพรในซุ้มพระดีพระเด่นพระดังของ